สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่าเอื้อยเขียวพารวยเนาะนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดมินก็มาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดบางหันของเพิ่นเลขวิ่นเข่า เข่าสี่ตัวนะคะ เข่าสี่ตัวสองตัว นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็มาตามนะคะเซียนใบก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม เอ้ยนะหอบพลุงพลังอีกแล้ว นี่นะคะ สำหรับงวดวันที่หาบางหันนอกนะคะท่านผู้ชมเขาเออ เขาหาเจ็ดสี่เจ็ดหานะคะ เขาเลขวิ่นเนาะนะคะท่านผู้ชม ก็มาตามต่อไปเฮ้ยเอาที่สิ นี่ไหมฟังไหม ได้ยินสิดิ ฮะ อืมเอ้ยเขา เออ เขาสี่ตัว อ่ะงวดนี้มันเขาจังสี่เด้อ <laughs> ยกโป้ไว้ก่อนนะ แต่สำหรับเซียนใบนะคะผู้ชมเนาะงวดนี้เพิ่นกะเอาเบิ่งหน้าตาซะก่อน เพิ่นพยายามนะคะผู้ชมเพิ่นอันทำสูตรของเพิ่นหลายหลายนะคะเพิ่นเฮ็ดไว้หลายสูตร เพิ่นจะเอาสูตรเพิ่นมาร่วมนะคะผู้ชมก็จะได้เลขเด่นเลขวิ่นมา เลขวิ่งนะคะ อืมเพิ่นว่างวดนี้มันเข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชม เบิ่งทางข้างไปก่อน เด่นยังน้องวดเลยเนาะ เด่นที่เลขหนึ่งนะคะเอาบาทเนี่ย เด่นหนึ่งร่องสองนะคะ ว่าแล้วน้องเพิ่นได้สี่เจ็ดหาเนาะเลขกันสามตัว สองสามหาเกือบแตกสี่สามตัวนะคะท่านผู้ชม ถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะคนเฮ็ดไว้หนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ปากกาสีเขียวๆพอดีนะคะท่านผู้ชมที่มางบหน่อยทุนหน่อยก็ยังคนเขียนให้ มันก็จะเน้นให้ที่ปากกา หมึกสีเขียวๆนะคะ วันนี้เพิ่นเด่นหนึ่งร่องสอง สองหนึ่งหก จะได้ระบาด เร็วเร็ว <laughs> นะคะผู้ชมค่ะกะ เออ นี่นะนะคะผู้ชมค่ะ สำหรับ เด็กเซียนนะคะ อืมเด่นสุดๆนะคะงวดนี้เด้อนะคะของเซียนใบ เออเดือนหนึ่งเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชมเดือนหนึ่ง เดือนฮะ เพิ่นยกโป้ <laughs> บ่เออนี่ล่ะในนี่ล่ะในในเลขจับบินนะคะมันมาจับจับเอานะ <laughs> นี่ล่ะ ท่านผู้ชม อันใดอีก อืมแล้วก็สิเพิ่นบอกว่าจะมามาทางเก่าเส้นเก่านะคะท่านผู้ชม เออลูกศรสี่ อืมประมาณนี้นะคะ ให้คุณทบทวนเลขเพิ่นก่อน โอ้เลขหนึ่งโอ้เลขไทยหนึ่งค่ะเกิดมาหนึ่งก็จะมาหาหนึ่งสองหนึ่งประมาณนี้หนึ่งหาหนึ่งหก นะคะนี่แหละตามที่เพิ่นอันสี่ให้นี่แหละท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดมาอยู่อีกวัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่นะคะ เซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมสี่ อ่ะ ห้าสองโอ้เพิ่นอยากสี่ให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมให้เพิ่นเอาอ่ะตามเซียน <laughs> นี่นะคะอ่ะ หนึ่งสี่หกสี่หนึ่งหนึ่งนะคะอืมเอา นี่แหละนะคะเพิ่นอยากสี่ไก่เพิ่นสี่ซะก่อน แต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจนะคะอันกลับมาคือเก่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับงวดวันที่ แปดเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็ เอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาเข้าสี่ตัวเนาะอ่านะคะเสี้ยนมันให้แล้วเฮาก็มาทบทวนก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมงวดเลย มันเก็บไปก่อนนะคะ เด่นหนึ่งร่องสองนะคะหนึ่งหกอ้อนหนึ่งหาหนึ่งหก อันเลขวินเพิ่นท่านผู้ชมบ่ชื่นชอบที่เซียนเพิ่นนั่น เซียนเพิ่นจับให้นะคะก็ลองอันบางเทื่อก็มีเขาไม่หลุดก็เป็นธรรมดาเนาะนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปจับเบิ่งนะคะหา มีหามีหนึ่งมีหกนะคะแล้วก็มีสองอ๋อมีสี่มีสองนะคะท่านผู้ชมเฮาก็ อันเอา สูตรคำนวณหวยก็ธรรมดาเนาะมีเขามีหลุดก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันเด้อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าก็บางเทื่อก็เข้าบางเทื่อก็หลุดนะคะแต่ว่าของเซียนใบนี่ก็หลุดหน่อยนะคะส่วนมากเนาะ ส่วนตัวเลขสามตัวของเพิ่นมีห้าสองหก หกห้าหนึ่งนะคะ สองหนึ่งหกนะคะท่านผู้ชม นี่เนาะ อ๋ออ๋อคือเป็นจังซี่ อยู่ใกล้ถนนเลยจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็เสียงดังขอโทษขออภัยบ่ค่อยสะดวกปานใดนะคะ ห้าสองหกห้าสองหนึ่งนะคะสำหรับชุดสองตัวเพิ่นจับลงมาจากเลขวินเนาะนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ งวดงวดมันหันเลขวินเพิ่นเข่าแต่ว่าเพิ่นจับบ่เข่าเพิ่นจับแต่สี่เจ็ดห้านะคะงวดนี้ชุดสี่ตัวของเพิ่นก็ได้หนึ่งสี่หกสองนะคะสำหรับตัวเลขชุดสี่ตัว หนึ่งสี่หกสองแต่ว่าส่วนตัวเพิ่นชอบหกสอง เพิ่นชอบหกสองนะคะท่านผู้ชมเท่ากับ เป็นแนวทางนะคะสำหรับหวยลาวเซียนใบ้ เน้นๆนะคะ เด่นร่องนะคะ แล้วก็ ตารางแตกตารางสูตรตารางคนนะคะเลขตารางคน ก่อนจะหอกลงทุนจะมีความเสี่ยงสูงต่อวิเคราะห์คิดไตร่ตรองมึงคักๆซะก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อก็ นะนะคะ ชอบก็ตามนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะนี่เต็มเต็มตรงตรงนะคะ อ่ะเอาไปจับอ่าหมุนจับ กลับไปกลับมาเอาเด้อนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมค่ะมารับชมก็ขอให้แตกสามตัวคืองวดที่ผ่านมาเด้อเลขตารางก็ขอให้เข้านะคะ ให้เข้าคืองวดวันที่ห้านะคะ ฮะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เซียนใบ้เพิ่นคือเก่าเด้อนะคะ บางเทื่อเลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็คิดหลายเนาะ มือบ้านนี่สุดมือก้อนนี่เลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นคิด <laughs> อ่ะนะคะท่านผู้ชม